สวัสดีครับ WPP ชายเดี่ยวสมบัติครับ วันนี้เรามาทำงานชั่วโมงครับขุดลอกคลอง ขุดลอกคลองขุดลอกคลอง โอ้ขุดต้นมะพร้าวเขาออกละ ไปวางไว้ไหนทีนี้ ไม่มีทางไปครับ ไม่มีทางไปต้องขุดออกมีแต่หินครับตรงเนี้ย มีแต่หินแล้วก็เป็นคลองน้ำตรงเนี้ย ไอเนี่ยต้นไม้ผุๆเนี่ยก็เอาลงไม่ได้ครับเมื่อกี้ยังแข็งอยู่เลย ล้มไม่ได้เลยดันไม่ล้มละ ลากมายังฝังลึก วันนี้เรามาทำชั่วโมงครับ ดูดิว่ามัน จะกี่ชั่วโมง control โดยตุ๊กก้านครับวันนี้ โอ้จมไหมน่ะ ตา จมแล้วน่ะ จมล้อแล้วครับมิดแท็กแล้วเนี่ย เป็นดินซ้ำครับ ต้องหาไม้รองแล้ว งานงอกครับงานงอก จมแล้วจมแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ มิดแท็กเลยครับ แต่ยังดี ยังขึ้นได้ ไปเลยไปเลย ต้องถม ถม ถม ต้องถมซะแล้ว ต้องถมซะแล้ว เออ กดลงทีนี้ ไปเลย เกาะช่วย เกาะช่วย ดินแบบนี้อันตรายครับ เพราะว่ามันเป็นซำ มันเป็นน้ำซึมอยู่ข้างล่าง แล้วก็มันเป็นดินร่วนด้วย เดี๋ยวรอดูต่อไปครับ จะมาได้ไหม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ